พาคุณผู้ชมไปสมุทรปราการนะครับพ่อแม่ขับรถจะไปส่งลูกไปโรงเรียนเด็ก2 ขวบครับแต่ผลปรากฏว่าระหว่างขับรถอยู่มีกระสุนปริศนาทะลุที่กระจกนะครับนี่ฮะหลายคนบอกน่ากลัวมากคุณผู้ชมดูฮะ
โอ้โฮ
เด็ก2 ขวบพ่อแม่3ชีวิตอยู่ในรถคันนี้แล้วมันมีเนี่ยคล้ายๆรอยกระสุนแบบนี้ทะลุเข้ามา โอ้โหเป็นเราเราตกใจนะฮะ
เออ
เนี่ยกระสุนปริศนามาจากไหนไม่รู้นะฮะเขาบอกว่ากระสุนเนี่ยมันทะลุฝั่งเบาะหลังคนขับ นี่ฮะแล้วคนขับคือนายวัฒนานะครับอายุ 48 ปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับที่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการนะครับเป็นรถกระบะคันนี้คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวไปคุยกับนายวัฒนานะครับเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวานประมาณสัก 7 โมงเช้าตัวเขากับภรรยาขับกระบะกลับบ้านพัก หลังจากขับรถไปส่งลูกสาว2 ขวบเข้าเรียนเตรียมอนุบาลเสร็จแล้วครับ
อืม
ระหว่างที่เลี้ยวซ้ายเข้าหมู่บ้าน ตรงทางโค้งเขากับภรรยาได้ยินเสียงดังปั้ง ตกใจฮะหันกลับไปเห็นเอ้ากระจกด้านหลังเป็นรูฮะ เขาก็เลยมาดูมันมี1รูฮะ แล้วก็มีคล้ายๆว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นลูกเหล็กคุณผู้ชมเนี่ยฮะลูกเหล็กเนี้ย ขนาดประมาณ8 มิลลิเมตรตกอยู่ฮะเขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวมันมาจากไหนล่ะทีนี้ถ้าไม่โดนเขานี่ดีนะไม่โดนใครไม่งั้นเนี่ยถึงแก่ชีวิตเลยนะฮะ คือเขาไปแจ้งความไว้ที่สภ.
คือที่ไปแจ้งความเนี่ยก็คือหนึ่ง
พระสมุทรเจดีย์แล้วนะครับคือกังวลเรื่องของความปลอดภัย
ผมกลัวว่ารถเป็นถ้าเป็นมอไซค์เคสเนี่ย
วันนั้น เขาบอกว่ายังไง
มอไซค์ขับผ่าน
มีคนขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ผมกลัวมันจะโดนหัวทะลุแน่
คืออาจจะทำอันตรายเขาหรือเปล่าหรืออะไรไหมอันนี้ยังไม่รู้แต่แจ้งความเอาไว้ก่อนนะครับ
อื ม
ตัวรถเสียหาย
ค่ะ
นี่ฮะ นอกจากนี้เนี่ยนายวัฒนานะครับเชื่อว่า
ผมมั่นใจระดับหนึ่งว่า
เป็นอุบัติเหตุครับเพราะเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือว่ามีคู่อริกับใครครับรถยนต์ตอนนี้เปลี่ยนกระจกแล้วนะเนื่องจากว่าใช้รถคันดังกล่าวเดินทางพาแม่กับครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดวันหยุดก็เลยจะต้องเปลี่ยน ถูกไหมฮะเพื่อความปลอดภัยเรื่องคดีเนี่ยตำรวจขอรวบรวมพยานหลักฐานก่อนคือต้องไปตรวจอะไรกล้องวงจรปิด ว่าตกลงแล้วเนี่ย มันกระสุนมันมาจากไหน
มาจากไหนเออดีนะว่าส่งลูกแล้วเนี่ย
ใช่ฮะ
เออ อะ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้